แม่แม่แตงน่าสงสารเนาะ
โอ้ใช่
ตายเพิ่งเห็นเขาเอาลงตายสองเชือก
โอ
ภาพที่ตายแหมหนูเป็นเพื่อนกับเขาอยู่ในเฟซเขาเอาลงแหมตายหัวมุดอยู่กับกองเศษไม้กองต้นไม้บ้างพี่มันเป็น
้ ควันแบงค์ใช่ไหม
ฮะ
ควันแบงค์ใช่ไหมที่เอาลง
ใช่ใช่ พี่มันเป็นตีนตุ๊กแกนะคะพี่ขยับสามารถขยับตรงตีนตุ๊กแกได้
ได้อยู่ได้อยู่เดี๋ยว
จ้ะเพราะว่าหนูทำเป็นตีนตุ๊กแกมาไอ้ลายไอ้รอยต่อพี่ก็เอาเข้าข้างในอ่ะรอย
ไปไว้ก่อน เนาะ
ตีนตุ๊กแก พี่ก็ลองจับดูว่าคู่ไหนเป็นคู่ไหน
ไม่ได้เลยตัวนี้
มันถูกอันไหมล่ะพี่
ถูกอยู่ตัวใหญ่สุดเลย โอ้
เอามันคือจะไม่ถูก
ใหญ่สุด อีกูตีมอยายักมือเลยนี่
เอาไม่ถึงเหรอ
ไม่ได้เลย เล็ก
เอาโอเคเดี๋ยวหนูไปแก้ให้ไม่ใช่ปัญหา ไม่ถึงไม่เธอ มันคือเธอ
ด้วยนี่ตัวแก
มันไม่ได้มาเท่ากันบอก
อืม กันเลยเนาะ
<laughs> ไม่ใช่ปัญหาหรอกพี่พี่ดูไว้ว่ามันประมาณเท่าไหร่เดี๋ยวหนูจะเอาไปทำให้วันเดียวแหละ บางทีเข้ามาเดี๋ยวเอามา
อี เยอะ
เอ้าทำไมถึงมาถูกดิ
พี่หนูก็ล่อนอยู่แถวนี้แหละผ่านไปผ่านมาอยู่นี่แหละ
เรามีหมอลำใช่ไหม
<laughs>
หนูเนี่ยไงหนูก็มาของไอเนี่ยสตังของอะไรอย่างนี้เนี่ยของนิ้งหน่องของรัชตาของพวกนี้ก็เป็นหนูทำทั้งนั้นแหละทีนี้หนูก็เลยถาม
อ๋ อ อ๋อ
เพราะว่าหนูเคยขี่ผ่านตรงนี้แล้วหนูเห็นช้างก็เยอะหนูพี่จิ๋มไปเมื่อวาน
<chuckles> อ่า
เอาเงินมัดจำไปให้ของไอ้นั่นของบัวขาวกับของสตัง
อ๋อ
แม่โพกจะตัดแล้วทีนี้ หนูก็เลยถามว่าพี่จิ๋มอยู่ตรงไหนเหรอ
โอ้
พี่จิ๋มก็เลยบอกหนูว่าอยู่ตรงอ๋อตรงนี้ตรงนี้นะอะไรอย่างเงี้ยเลี้ยวอ๋อหนูรู้แล้ว
งาจุเน่
เฮ้ยอย่าจู้ไปไปลูกไปชุดยัง
อี
โอ้ยยิงไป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 
ไอ้ที่มึงโทรศัพท์จ้ะ
เฮ้ยเฮ้ย
จ้ะมึงกับตาจ้ะ มึงกับตาดีกว่า
โอ้ อุ้ยมามามา
ทำไมไม่ซื้อเอาเลย
เฮ้ย
อย่าเรา
พี่
อยู่มา
เนี่ยเนาะ
<laughs> ทำไมไม่ซื้ออะไรพี่
โอ้โห
เขาไม่ขายหรอก
เขาไม่ขายให้ใช่ไหม
เอาโทรศัพท์จ้ะ เอาโทรศัพท์มาหน่อยนะเอาโทรศัพท์มาเร็วๆ
อ่ะมัดเรือเด็กเลยหรอ
แล้วตะข้อย่องเพียงข้อย่อง
ไม่เลยไม่เลย ก็ยึดแน่นอน ไป อ่ะชั่วโมงนึงไม่
เอารอยตีนตุ๊กแกเข้าข้าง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 ในอ่ะพี่มันถึงจะสวย เข้าข้างในอ่ะ
โอ้โห
ของเสกใส่ออกงานเหตุเรียนขาจะปิ้นไปอยู่ฝั่งไหนฝั่งไหน
โอ้ ยยกเตะเลย ไม่ไม่ไม่ เต็มเลยหลับเลย โอ้โหได้ไหมเนาะ เลือกมากแล้วว่าเลยเกิน ได้ทำรอเลย มาเลย
คือข้าวแกงของปลาร้าข้าวดีเนี่ย
โอ้ อืม โอ้ เดี๋ยวมา
เดี๋ยวมา
เออ
โอ้ขาสุดยอดเลย ขาสวยมาก
โทรบอกพี่นั้นหน่อยยัดแกไปเอาตะไคร้มาส่ง
เออ
ออกออกมาบ้านไทยโค้กก็หน่อย
เราคิดออกมาแบบก็เรา
ชุดเหรอ
โน่ไหม
ฮะ
โอ้เห็นแล้ว
อ้าวสิเป็นอีหยังกับมัดไว้แล้วเนาะ
โอ้ เขายังว่า
เออคือก็ได้คนแบบ ก็มีเบอร์เบอร์หน้าขอบคุณ
โอ้
ไม่ได้
โอ้โห
ใช่ใช่
ไม่ได้นะ
โอ้โห ดวงดาวเลยดังๆไปพูดฟัง ฟังดวงดาวนี่แหม สีเขียวมันสวยเด้อเขียวเหลืองแดงเนาะ ถ่ายรูปขึ้นเลย
โอ้ยถ้าโดนแดดไม่ต้องพูดถึงเลย
เออ
มันจะสวยแจ่มมากแจ่มมาก
ยังไม่มีคนทำลายของสีเลยเนาะ
ใช่ใช่
โอ้ยดูหนาสวยเด้อขนาดมือยังไม่เสร็จนะมันสีมันสาด
ดูหัวช้างสุดยอดเลยโอ้
ฮัลโหลค่ะ ค่ะพี่หนูมามาบ้านไอไอ พายโคกแล้วพี่พอดีหนูเลยมากับโพหนูก็เลยแวะเลยแต่พี่ออกมานี่ได้ไหมคะ อ๋อโอเคโอเคค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวหนูเข้าไปนะคะ ค่ะค่ะ ตอนแรกถ้าว่าไม่ใส่เพชรมันก็ไม่สวยอะเนาะ
อ่า
เพราะว่าหนูทำลายให้มันโล่ง
โอ้ยแต่มันมันเด่นที่สีเหลืองนะเนี่ย
สีเหลือง แล้วยังไม่มีคนทำเป็นมีแต่ลายกนกธรรมดายังไม่มีทำเป็นภาพ
ใช่ ใช่ใช่ ลายหัวช้าง
ภาพ ช้างภาพหัวเอาไอภาพพระพิฆเนศ
อ่า ใช่
คอยดูจะมีคน
โอ้
พูดถึงอีกนะ
<laughs>
เออขยับอยาก
โอ้
สวยทำไมอยู่ สวยเด้อ
นี่
เออขยับสวยมากเลย สวยสวยสีเหลืองแดง
โอ้หน้าพอดีเป๊ะ
สีสีสีนี้มันคนอาจจะหนูก็เป็นคนชอบสีนี้นะแต่ทำไมคนน่ะคิดว่าสีเขียวเขียวแบบนี้จากอย่างนี้มันจะมืด
<chuckles> มันมืด มันมืด อ่า
มันไม่มืดหรอกมีแต่คนชอบคิดไปเองทั้งนั้นแหละคิดไปก่อน
<chuckles>
ไม่สวยปลาทูอ่ะ น่ะ
บอกไปดูนะฮะ
ดูหัวพี่คณิตระยิบระยับเพชรขึ้นแสงมันสวย
โอ้
มันเป็นผูกนะครับใต้
โอ้โดนแดดแล้วสุดยอด
ฮัลโหลว่าไงหนู
เห็นเห็นมีห่วงห่วงมัดอยู่ครับ
เออนะทำ นะนะทำงานอยู่สักครู่ลุงใส่ชุดให้ช้างอยู่
เห็นห่วงไอ้ห่วงมัด
ฮะ
ห่วงมัดอยู่
ว่า
ผูกนี่นะ ผูกผูกตัวนี้ใช่ไหม
มันจะมีรูอยู่พี่
มีมีห่วงครับห่วงสีเขียว
มันจะมีห่วงห่วงให้พี่ผูกเชือก
โอ้นี่นะ โอ้
โอ้แจ่มมาก
เดินใส่แดดมันสวยเนาะเพชรมันขึ้น
ใช่ โอ้
โอ้โห
หนูถึงอยากใส่เพชรให้มันมันจะได้แต่แต่งานติดเพชรนี่เวลาหนูจะบอกวิธีการซักนิดนึงนะคะเวลาซักเราจะเอาไปตากแดดจ้ะ
อ่า
เอาตากแดดในร่ม
ประมาณนี้
ในร่ม
บ้างอะไรอย่างเงี้ย เพชรด้วยความว่ามันมีเพชรด้วยจริงๆหนูอยากใส่เพชรให้เยอะๆหนูกลัวพี่พี่แกไม่ชอบไงเพราะว่าแกไม่ได้ติดเพชรชุดนั้นเพราะวันนั้นหนูถามว่าติดเพชรไหมแกว่าไม่ติดหนูก็เลยไม่กล้าใส่เพชรลงเยอะหนูกลัวแบบว่าไม่ใส่เพชรเด้ออะไรอย่างเงี้ย
<chuckles> เออ
ยุ่งเลยหนูมันจะแกะไม่ได้ไง
<laughs>
เออ
สวย
เรื่องมอม
ไม่ได้ชมตัวเองหรอกเห็นท่าเด็กก็สวยดูชมเห็นท่า
<chuckles> สวยสวยสวย
เออ ชุดใหม่ไหม โอ้
ก็สวย
โอ้
มันเลิศ มันทำเป็นเชือกผูกนะครับพี่มันจะมีสายเชือกอยู่ข้างล่าง
มาเละ
เพราะว่าหนูไม่มีตัวเกี่ยว ของน้องพี่เดี๋ยวก็เลยทำเชือกมาให้พี่ไป ใส่ตัวเกี่ยว สวยนะ ฟ้าจะไม่มีคนตัดเด้อลาย ตอนนี้กำลังพัฒนาเป็นลายสิงห์ลายมังมังกรลายนู่นนั่นนี่อยู่
หัวสวยมากเลยเม็บมันเต็มมากเลยหัว
ข้างๆอะหนูที่หนูไม่ใส่ใส่ลายเยอะหนูอยากให้มันเด่นอยู่ตรงตรงตรงหัวพระพิฆเนศไง
อ่าอ่า
อ่ะคือถ้าใส่ลายเล็กลายน้อยเข้าไปเยอะมันจะดูแบบดูพื้นที่เกินไปอะไร
ใช่
หนูก็เลยแบบว่าเออเราเราใส่แบบนี้ก่อน
ถือไม่ได้เลย
<laughs>
ถือแล้วมันตรุบหลังเรา
ใช่ไหม
เจอลมอย่างนี้เนี่ย
เลี้ยงช้างก็เสี่ยงเนาะพี่
ใช่ใช่
เจอลมอย่างนี้
ยิ่งลมแบบนี้ด้วย
ทำทำควานอยู่สิทำโชว์ไม่ได้เนาะ
ทำ ไหปลาร้าแกหักแล้วครั้งหนึ่ง
หักข้างสองปีแล้ว
ไหปลาร้าหักแล้วดีนะ
ยังไม่ตาย ยังมีแก้ตัวได้
รอด
<laughs> ยังไหวใช่ไหม
ครับไม่เหมือนควานเล็กไม่มีโอกาส นี่ยังมีโอกาส
เสี่ยงเนาะเราเลี้ยง อุ๊ยสวยจังเลย
เรารักเขาเนาะเรารักเขาเนาะ
เออ ใช่พี่ก็เหมือนหนูเลี้ยงหมานั่นแหละ มันเห่ายังไงหนูกลัวบ้านเขาจะด่าแต่หนูก็ไม่กล้าตีหนู
<laughs>
ยกมือแล้วยกมืออีก เอาถ้าเขาไล่ก็คือหนีอ่ะก็คือแบบว่าเขาถ้าเขาไล่หนีก็ต้องหนีพี่
เออ เอ
ก็คือเราแต่จะให้เอาเขาหนีเนี่ยไม่ได้
ย้ายบ้าน
เออ เราหนีไปด้วยเราต้องไปด้วย
เราต้องหนีไปด้วยถ้าเขาแบบว่าเขาไล่หนีเราก็ต้องหนีแต่เราก็เอาต้องเราแต่เราจะขายเขาหนีไม่ได้
เออ <laughs>
คือไปอยู่ไหนถ้าเขาบอกว่ามึงต้องหาเงินซื้อบ้านเองอยู่ทุ่งนาก็ต้องหาเงินซื้อบ้านเองอยู่ทุ่งนาคือแต่จะให้หนูปล่อยเขาไม่ได้
เออ เออดูบน
เอาฝั่งฝั่งนู้นขึ้นอีกนิดนึงพี่
ร้อย
<laughs>
โอ
อุ้ยสวย้ ถ่ายรูป
ขอบพระคุณป้านานะคะป้านาเมล่อน
คอเอียงๆนิดนึง
ดูนั่นน่ะโอ้ย
ยอด
อ่า
โอ้ โอ้
มันย้อนแสงนะ มันย้อนแสง
ยอดแล้วสุดยอด
สุดยอดแล้วควานโอ๊ตว่าป้านาควานโอ๊ตว่าสุดยอดแล้ว
สุดอลังการ สุดอลังการ
สวยมาก
ดูเด็ดสีขึ้น
แต่ก่อนคิดว่าสีเขียวนี้มันจะทึบนะเนี่ย มันไม่ทึบเลยนะเนี่ย
ไม่ทึบใครบอกว่าเขียวเหมือนของอันนั้นเนี่ยก็ไม่ทึบเด้แต่คนเนี่ยชอบคิดว่าเขียวมันจะทึบช้างผู้ชายใส่ช้างช้างผิวเข้มที่ว่าตาทองตาเหลือง ไม่ถ่ายไม่รู้เรื่องเลย
สวยมาก
เรื่อยๆเรื่อย
จะถ่ายยังไง
ๆเรื่อยๆเรื่อย
มันสะท้อนแสงลายหมดเลย
ๆเรื่อยๆ เรื่อยๆโอ้ย
อืม
เอา โอ้ย โอ้ยโอ้ย เฮ้ยเนี่ยเฮ้ย โอ้ โอ้ จับไป เอาชุดทำไมหาชุดทำไม
ถ่ายไม่รู้เรื่องเลยวะฉันจะไปอยู่ตรงไหนอยู่ใต้ใต้ต้นนี้ใต้มัน
สวยมากป้านาสวยมากๆเลยสีเขียวเหนียวซับ นี่คนตัดนะคะ ขึ้นมากแจ่มมากเลย สวยจริงๆไม่มีใครมีลายนี้นะคะป้านา
ยังไม่มีคน
ส่วนมากมีแต่ลายกระหนก
มันไม่มีใครจะไปนึกได้หรอก
ลายตามใจช่าง
<laughs> ตามอันนี้คือตามใจช่างนะเนี่ยเราเพียงแค่เลือกสีเฉยๆ
ผมไม่ได้ออกแบบเอง
นี่ป้านาเลือกสีให้ป้านาเลือกสีให้ แต่ลายนี้ตามใจช่างแต่สีนี้ป้านาเลือกให้นะคะนี่สามสี
ไม่ใช่เอาสีแดง
มันย้อนแสงไปทางไหนนะพี่
ฮะ สีแดง
ย้อนไหม
สีแดงมีแล้วไง
โอ้ย เปิดทางนี้ดูด้วยโอ้ย โอ้ย
เข้าร่มเลยได้ไหมพี่ถ้าแดดมันมันมันกึ่งแดดกึ่งร่มหนู <laughs> มันภาพมันไม่เห็นลายมันเละ
ยัง
โอ้
ตัดชุดอ่าอะไรนะ ชัยมงคล
ไม่เอา
สวยไหมปามี่
ไม่เอาไอโฟนถ่ายรูป
ฮะ
ไม่เอาไม่เอาไอโฟนถ่ายรูป
ก็นี่ไงถ่ายคลิปอยู่นี่
แล้วไม่ขอถ่าย
และไอ้กล่องไม่ใช่ไทยใช่
ขอ มันมันแสงลงมาตรงลายพอดีมันก็เลยเป็น
ใช่
ภาพแสงมันเป็นแสง
โอเค
ไม่ไม่ก็มันไม่ค่อยชัดที่มันไม่เห็น
แล้วตัวมันไม่ชัดเหรอลูก
อืม ไม่ชัด
ถ้าวิดีโออะ
โอ้ย
หน้าท่าตรงไหน ไม่วิดีโอกับอะไรตรงนี้เหรอ
อืม อะไร
ไม่แคปเอาก็ได้ สวยมาก เอ๊ะ งานไหนเนาะจะได้ประลองชุดใหม่ นี่ก็สวยปามี่
ถ้าพี่ถ่ายได้มุมสวยๆพี่ส่งเข้าไลน์ให้หนูด้วยนะคะ
<laughs>
<laughs> ก็หนูหนู อุ้ยสวยเห็นไหมออกแดด
เออออกแดดสวยมากเลยออกแดด
สวยเลยเนาะ
เดี๋ยวจะถูกตา
ตอนแรกหนูซื้อซื้อมาผ้าลายมาสามสีสีสีเขียวอ่อนเผื่อได้แต่งส่วนตอนบางส่วนแล้วทีนี้เออ แต่งไปสองสีแล้วผ้านี้
โอ้โห
แล้วกำลังจะพัฒนาลายเป็นลายพวกลายสิงคู่ลายอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ลายสิงห์
ใช่ลายสิงลาย ฮัลโหล อืมลองใส่ทำงานอยู่เอาแค่นี้ก่อน เออเดี๋ยวค่อยคุยกันแหมก็บอกกูส่งทำกันส่งงานอยู่ดิแหม ทำโรงทาน ไม่รู้ยังไม่ได้ถามเนาะก็เพิ่งคุยกัน
ชุดได้สวยมากแจ่มมาก
สวยดีเนาะพี่เนาะเดินใส่แดด
สวยมากโดนแดดนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยสวยจริงๆ
แต่ว่า เอฟ ซี เขาจะโอเคเขาจะชอบอยู่
หวังว่า เอฟ ซี จะชอบนะโอ้ถูกใจแน่นอน
<laughs>
<laughs>
แล้วก็อันนี้เขาผ้ามันนานะ
จ้า
ที่เขาเคยทำให้นะ
อืม
ผมพวกดวงดาวนี่มันผ้ามันจะนา ตัดให้มันนามันนาอะไรเงี้ย
อันเนี้ยจริงๆแล้วถ้าหนูจะใช้ผ้าที่หนากว่านี้นะพี่อันนี้สองชั้นนั้นน่ะสองชั้นนะ
พอดีกำลังพอดีเลย
อืม
จ้ะจริงๆหนูจะใช้ที่หนักกว่านี้เพราะมันจะทิ้งตัวดีแล้วทีนี้มันหมด ไอ้เขียวน่ะเขียวที่หนูจะไปเอาน่ะมันหมดหนูก็เลยต้องหนูเลยเลือกไม่ได้เพราะว่าเราจะใช้เขียวนี้ไงเราจะใช้เขียวนี้ทีนี้ ตอนแรกหนูว่าถ้าเป็นหรือจะใส่ซับข้างในเป็นสีเหลืองหนาๆหนักๆอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็โอ๊ยมันก็จะไม่นี่อีกก็เลยเออไม่เป็นไรหรอกมันก็ได้อยู่หนูก็เลยว่าก็เลยใช้ตัวนี้เลย
ได้อยู่ครับ มันพอดีอยู่
เวลาซักมันก็จะซักง่ายด้วย
ครับ
ถ้ามันหนักเกินอ่ะมันใส่สวยแต่มันหนักมันก็ใส่สวยอยู่แต่ว่ามันจะซักยาก
เขาใส่เขาเขาเย็บตรงขอบริมนี้แบบ เขาใส่กากเพชรกากพลอยให้ให้เยอะมากเลยแถบนะสวยสวย
ก็มีคนถามพี่ที่มีคนถามบอกว่าตัดเงินเยอะไหม อืมเพราะว่า
เนี่ยเห็นไหมพอดีเลยข้างหลัง
ถ้าเป็นราคาที่
ยาก
คือมันก็ไม่อะไรหรอกแต่หนูราคาหนูอยากให้มันเป็นตายตัวเริ่มต้นที่เพราะว่ามันใช้เวลาจริงๆ
ข้างหลังแม่ควานว่า แม่แม่ควานว่าให้ ให้เอาแบบ ให้มันใหญ่ให้มันกว้างขึ้นกว่าเดิม
ถึงถามว่ามันมันยากมากไหมมันก็ไม่เท่าไหร่หรอกแต่มันใช้เวลา
ยอดมันจะได้ปิดข้างหลังด้วยสวยมาก
ใช้เวลา
ตัวตัวผืนเก่าสีแดงนั้น
มันจะใช้เวลากับงานอย่างอื่นที่หนูทำ
มันเล็กไงมันเล็กมันเล็ก
หนูก็เลยบอกแต่หนูก็บอกว่า
สวยมากโอ้ยที่ขาสุดยอดเลยสวยจริงๆเจ้าของร้านตัดแบบสุดยอดเลย
หนูก็คิดว่าเอ๊ะถ้าเด็กๆดีกว่า แต่ทีนี้ใช่
เราเลือกแม่อา
ก็คือถ้าบอกว่าหมื่นห้าก็บอกได้อยู่แต่ว่าพูดถึงเนาะ
ป้าป้านาเลือกสีให้นะคะเลือกสีให้ในสามสีนี้จะวางตรงไหนก็ได้
แล้วก็เลยหนูก็แบบเดินทางเที่ยวอื่นมามันจะเป็น
แต่ให้มีสามสี
เขาก็จะ หมื่นห้าหมื่นห้าหมื่นห้าอย่างเงี้ยถ้าถ้าเป็นงานแบบเนี้ย
ส่วนลายนี้ เจ้าของร้านเขา
คือหนูมันจะ
ใช่
พวกพวกลายอ่าพระพิฆเนศอะไรอย่างนี้เจ้าของเจ้าของร้านเขาเป็นคน
เป็นงานมานั่งวาดหนูต้องมานั่งวาดเพื่อจะมาซ้อออกว่า อะไรอย่างเงี้ยมันใช้เวลานานพอสมควรถ้าหนูทำงานอย่างอื่นคือหนูเสร็จไปหลายชุดแล้วอะ
เป็นคนใส่ให้นะคะนี่พวกเพชรพวกอะไรเขาประดับให้เรียบร้อย
อืม
ถ้าหนูทำชุดนี้น่ะถ้าหนูทำชุดอื่นหนูหนูเสร็จไปสี่ชุด
มันต่างกัน
ถ้าเป็นชุดแบบผ้าเย็บผ้าติดไอ้นั่นน่ะสี่ชุดแต่อันนี้หนูได้แค่ชุดเดียว
อืม ง่ายกว่า มันง่ายกว่า อันนี้มันต้องสนใจ
ใช่มันง่ายกว่า
ขอบคุณขอบพระคุณป้านานะคะป้านาเมล่อนกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยนะคะ
รายละเอียด รายละเอียด
นี่ที่รัก
สวยสวยเนาะ
และเอ็นดูครอบครัวพลายศิริมงคลพลายโค้กนะคะ
เล่นดีชอบสีมันสวยขึ้นตาสวยมากเลย
มอบชุดให้กับพลายชุพลายโค้กหนึ่งชุดนะคะนี่ ดีใจมากๆเลย
ก็มีแต่ บางบางเชือกอะหนูนั่งดูลายเขาบางทีมันเป็นลายแบบลายลำ
ให้ร่ำให้รวย คิดหวังสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมดังคำปรารถนานะคะ
ลายที่ มันเป็นลายอะไรไม่รู้กำลังสวยที่
ขอบพระคุณมากๆนะคะ
ที่เป็นสีส้มเหลืองๆกันน่ะของใครไม่รู้สี
หล่อมากเลยโคก
สีส้มลายน้ำเงินหรืออะไรน่ะ
แม่นี่มันไม่ขึ้นมองไปมันยังไงเนี่ย
มันเละใช่ไหมมันมันไม่มีไอเนี่ยหนูก็เลยพยายามที่จะไม่ให้มันเป็นให้มันเป็นจุดใหญ่ๆจุดหนึ่งเลยเออ
มันมัน มันเละ มันไม่มี มันไม่มีจุดสนใจนะมันไม่มีจุดดึงดูด
จ้า
มองไปมัน
อันนั้นหนูเห็นเนี่ยที่เขาไปงาน
ขนาดใส่แดงนิดเดียวนะเนี่ยยังแบบขึ้นเลย
เสก แล้วเป็นลายที่เป็นเป็นผ้าสีส้มแล้วเป็นลายสีน้ำเงินคือมันไม่มีลายมันเป็นเละๆไปหมดเลยมันดูไม่รู้
สวยสวยสวย สวยมากเยี่ยมมากเลยนะคะ นี่
มันดู
เรื่อง
เยี่ยมมาก
แล้วมันไม่มีจุดจุดดึงดูดเลย
ใช่
รอโค้กรอแล้วรออีกนะคะรวยแล้วรวยอีกนะคะป้านาขอบพระคุณค่ะ
อันเนี้ยหนูก็เลยพยายามว่าจะให้จุดดึงดูดก็คือมองมาจากไหนก็เห็นหน้าพระพิฆเนศเลยอะไรอย่างเงี้ย